สาธุชนญาติโยมได้ร่วมทำกับ คณะสงฆ์ทางวัดก็ขอ ให้เป็นพลวปัจจัยเนาะหนุนนำให้ชีวิตของคุณโยมพบเจอแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สม มุ่งมั่นดังปรารถนาคุณโยมขอให้ชีวิต มีแต่ความรุ่งเรืองค้าขายก็ขอให้ร่ำรวยขอให้ค้าขายดีเนาะคุณโยมเนาะขายอะไรก็ขอให้ขายจนหมดแผงเนาะคุณโยมเนาะ ช่วงนี้คณะสงฆ์เขาก็ด้านในก็ เดินบิณฑบาตมาเรื่อยๆเนาะคุณโยมเนาะ คนละนิดคนละน้อยคุณโยมก็จะเป็นกองบุญกองเสบียงที่ใหญ่ เพื่อจะนำเข้าโรงครัวเนาะคุณโยมเนาะ ว่าคุณเป็นพระทหารถวายแด่ทุกชาติ
หลวงพี่
จะใจเนาะพบเจอแต่สิ่งดีๆไม่ว่าจะพบชาติที่เราเกิดขึ้นมา
ว่างได้เลยเนาะ
ก็ขอให้พบเจอพระพุทธศาสนาขอให้เป็นคนดีขอให้เป็นคนมั่งมีขอให้เป็นคนร่ำรวยร่ำรวยทั้งโภคทรัพย์ร่ำรวยทั้ง
ใจด้วย
รูปร่างหน้าตาร่ำรวยด้วยบริวารเนาะคุณโยมเนาะดารามตำบลจุ อำเภอศรีนรงค์เนาะคุณโยมเนาะ
โอ้มาไกลเนาะยายเนาะ ศรีนรงค์ ได้ยินเขาประกาศว่าศรีนรงค์
นั่นแล้วก็มาจากไหน
ศรีนรงค์ทางสังขะไง
อ๋อศรีนรงค์เหรอ
จ้ะ
ผู้เข้าถึงพระพุทธ
ก็บอกว่าปริวาสปีที่แปดแล้วนะนี่
ธรรม เป็นเวลาสิบวันด้วยกันโยมแล้วก็
เนียงมัวแต่กรอกยำหันมาอีกทีเอ้าถึงแล้ว
ใส่ความอนุเคราะห์การเป็นพระ
หาได้แต่ผักอะไร ขายขาย
จน
คือแม่ครัวเขาจะจัดทำอะไรเนาะ
ก็เขาได้ทำคือประสงค์
ปริวาสบ้านเนียงเพิ่งจบเอง ได้บุญแต่เช้า
คนละนิดคนละน้อยคุณโยม ถ้าจะเป็นตัวว่าคุณเป็นประโยชน์เมื่อเราทำแล้ว ตัวเรา
ลูกค้าเขาว่า แม่ค้า ไปไปหายหาย <laughs> เดี๋ยวมาเดี๋ยวไม่มาไม่ไหวหนู
ก็เราขายอย่างอื่นด้วยขายที่อื่นด้วยเนาะขายน้ำยาขายอะไรด้วย
ใช่ยาย ตาโอนแกหลับไหน เนี่ยบอกให้ตั้งร้านเสร็จบอกว่าให้ไปนอนเคยนอน
หลับใน
เออแกหลับใน
เป็นไรไหมล่ะคือ
ไม่แกหลับในแล้วแบบว่ามันไอ้นี่ไงยาย เขาเรียกอะไรนะคอนกรีตมันสูงใช่ไหม
เออ
แล้วทีนี้ข้างล่างมันเป็นทุ่งนามันกำลัง slope ลงและรถน่ะใต้ท้องรถเนี่ยมันไอ้คันนั้นมันเตี้ยใช่ไหม
ต่ำ เออ
มันก็เลยขูดดังเนียงก็หลับตอนนั้นเนียงไม่สบาย แกก็หักรถขึ้นมา มันไต่ขึ้นมาได้นั่นแหละเลยไม่เป็นไร พอทีนี้ตกเย็นมาปุ๊บกีทาเนียง เราเลิกไปตลาดเช้าได้ไหม เลยถามทำไมอ่ะพี่ไม่ไหวว่ะ หนูเหยแล้วเนียงก็เตื้อด้วยอะไรด้วยเนียงก็หยุดเห็นไหมล่ะ
เออได้ทำบุญ
แล้วมันเคยพลาดมาแล้วด้วยไงยาย ถ้าเกิดว่าเราไม่ยอมหยุดตั้งแต่ตอนนี้ เรามัวแต่คอมคอมคอมเป็นปีแล้วเห็นไหม
เขาเขาบอกว่า
บทพอมันจะเป็นมันก็เยอะทีเนี้ย
เออ
แล้วแล้วจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเราสู้ขนาดนี้มันก็ยังไม่ได้ดีขึ้น การติดหนี้มันไม่ใช่ว่าเราจะมาแบบเร่งหาเงินเร่งใช้หนี้ใช่ไหมยาย หนูว่ามันไม่ใช่ เงินที่หามาได้ไปรักษาเจ้าของมากกว่า
ยายพูดเลยยายเล่าความความจริงให้ฟังนะยายทำทุกอย่างเลี้ยงวัวเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงอะไรปรากฏว่ามันก็ได้แต่หมุนมาซื้ออาหารให้มันกินน่ะ
อืม
ทีนี้พอยายฟังแม่ชีแก้วฟังฟังแม่ชีแก้วยายปฏิญาณตนว่าไม่เล่นหวยปฏิญาณตัวเองไม่เล่นหวยเอ่อนั่งสมาธิตอนเย็นอะไรเย็นคือสิ่งเดียวที่เราขอคือขอให้ขายดี
อืม
มันได้นะเดี๋ยวนี้มันพอมีมันเหลือมาก
นี่เลยทุกวันนี้ก็เลยตัดไงยายตัดอันนี้ออกเพื่อที่เราจะได้พักผ่อน
ตัด เรา สามีไปมีสามีไปมีกิ๊กมีกิ๊กแต่เราทำใจได้เราปล่อยเลยเราปล่อยไม่โกรธไม่อะไรมีก็มีไปมีก็มีไปปรากฏว่าเดี๋ยวนี้สบายใจมากเลย
มาบ้างไม่มาบ้าง อืมเราปลงได้ อยากทำอะไรทำไปใช่ไหม
เออทำก็ทำไปคุณมาบ้านมากินข้าวกินอะไรเอากินไปแต่คุณจะมีใหม่ก็มีไปฉันไม่สนใจทีนี้ก็พอมาอะไร
เนียงว่า เนียงว่ายุคนี้สมัยนี้ชีวิตขับเคลื่อนด้วยเงินว่ะยาย การหาเงินสำคัญมากเลยเนาะ ถ้าเราไม่มีเงินเราไม่มีอะไรซื้อกินเลยนะ
ทีนี้พอ พอเดี๋ยวนี้เออ
เอ้ย คือเฮ็ดเซเวคักแท้
มัน
<laughs> แม่นอนเฮือนละบ่
มันก็พอได้เลยถ้าถ้ายายไม่เอาของเพิ่มมันก็หมดไปกลับบ้านไปแล้ว
จ้ะ
ก็เลยเอาอย่างนี้อ่ะอย่างนี้เอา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 แล้วมันไอ้นั่นไงมันทำอะไรได้
นี่เนียงไม่ซีเรียสแล้วไอ้พวกเนื้อพวกอะไรเหลือมาทำกับข้าวจ้ะ ไม่สนแล้วมันมีเวลาแล้วไงยาย เมื่อก่อนไม่มีเวลาเลย เดี๋ยวนี้วันไหนเราไม่ได้มาตลาดเช้าเรามีเวลาเหลือๆ นอนไม่หลับกลางคืนก็ลุกมามัดหอม เช้ามาตีสี่ตีห้าลุกมาทำกับข้าว ประหยัดไปอีก เมื่อก่อนไม่มีเวลาเลย